สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนค่ะ ความคาดหวังเงินเฟ้อสหรัฐ five year break even ดิ่งลงต่อ ปิดเมื่อวาน สองจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่ำสุดเกือบ ห้า เดือน ความคาดหวังตัวยาว five year five year forward สองจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่า สอง จุดพีคปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในเดือนพฤษภาคมและตุลาคมแล้ว ขณะที่แนวโน้มการเคลื่อนไหวดูทรงๆ มีเสถียรภาพกว่าตัวสั้น Real Yields ปรับตัวลงทุกช่วงอายุ ฉุดยิวพันธบัตรสหรัฐร่วงแรงกว่า สิบ basis point ตั้งแต่ช่วงอายุ หนึ่ง ปีขึ้นไป สัญญาณเงินเฟ้อในตลาดแผ่วลงมากค่ะ ทว่าท่านประธานคุณเจอโรม พาวเวล ยืนยันต่อสภาเมื่อคืนว่า เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยต่อไปจนกว่าจะเจอหลักฐานชัดๆ ที่บ่งชี้ว่าเงินเฟ้อชะลอจริง ยอมรับ soft landing ทำยาก และภาวะถดถอยก็มีความเป็นไปได้ ตลาดปรับมุมมองเงินเฟ้อลงส่งผลดีต่อสินทรัพย์เสี่ยงภาพรวม ยกเว้นโภคภัณฑ์ ซึ่งยืนขวางกระบวนการดังกล่าว ถึงแม้แนวโน้ม supply ยังขาดแคลนหนุนราคาระยะยาว ทว่าระยะสั้นอาจยังมีdownside ผู้ลงทุนไม่ควรผลีผลามเข้าไปถัว นักกลยุทธ์ KTAM ย้ำเติมจีนทุกวันค่ะ เค ที A Shares เค ที China และ เค ที China Bond เช่นเคย มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ เซ็ต Index ปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบจุดศูนย์สอง จุด ลบ ศูนย์จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย หกหมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบ ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยปรับตัวลงตามเอเชีย รับแรงขายในกลุ่มพลังงาน กลุ่มแบงก์ และกลุ่มค้าปลีก ระหว่างรอติดตามถ้อยแถลงของประธานเฟด ส่วนฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบหก ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนในฝั่งของค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ สามสิบห้าบาทห้าสิบสอง สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทปิดตลาดอ่อนค่าสุดในรอบ ห้า ปีครึ่ง หลุดแนวต้าน สามสิบห้าบาทห้าสิบ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ หลังมีแรงซื้อดอลลาร์จากผู้นำเข้า ทำให้บาทอ่อนค่าสุดในภูมิภาค ส่วนฝั่งของเอเชียนิกิตลาดหุ้นโตเกียวพลิกปิดลบ ตามตลาดฟิวเจอร์ของสหรัฐที่ปรับตัวลง ประกอบกับนักลงทุนเทขายทำกำไร หลังดัชนีนิกิปิดตลาดพุ่งแรงเมื่อวันอังคาร นิกิปิดไปที่ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดห้าห้า จุด ลบ ศูนย์จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบค่ะ เนื่องจากนักลงทุนกังวลเกี่ยวกับผลกระทบ จากการที่ธนาคารกลางทั่วโลก พากันปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย รวมทั้งกังวลว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อาจส่งผลกระทบต่อแนวโน้มเศรษฐกิจจีน เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันสองร้อยหกสิบเจ็ดจุดสองศูนย์ จุด ลบ หนึ่งจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบในวันพุธหลังจากที่คุณโจมพาวเวลประธานเฟดกล่าวยืนยันต่อสภาคองเกรสว่าเฟดมีความมุ่งมั่นที่จะสกัดเงินเฟ้อให้ชะลอตัวลง อย่างไรก็ดีค่ะ เขากล่าวว่าการที่เฟดเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอาจจะส่งผลให้เศรษฐกิจสหรัฐเข้าสู่ภาวะถดถอย นอกจากนี้การร่วงลงอย่างหนักของหุ้นกลุ่มพลังงานยังเป็นปัจจัยฉุดตลาดเช่นกัน ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นสี่ร้อยแปดสิบสามจุดหนึ่งสาม จุด ลบ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้าจุดแปดเก้า จุด ลบ ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าสิบสามจุดศูนย์แปด จุด ลบ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนในฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปปิดลดลงแต่ระดับต่ำสุดครั้งใหม่ในรอบหนึ่งปีค่ะ เนื่องจากการร่วงลงของราคาน้ำมันและโลหะ ส่งผลกระทบต่อหุ้นที่เกี่ยวกับสินค้าโภคภัณฑ์ ขณะที่เงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นของอังกฤษทำให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลก ซี เอ ซี สี่สิบ ปิดที่ ห้าพันเก้าร้อยสิบหกจุดหกสาม จุด ลบ ศูนย์จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสองแปด จุด ลบ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เจ็ดพันแปดสิบเก้าจุดสองสอง จุด ลบ ศูนย์จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ หลังจากที่คุณโจมพาวเวลประธานเฟดยืนยันต่อสภาคองเกรสว่าเฟดมีความมุ่งมั่นที่จะสกัดเงินเฟ้อให้ชะลอตัวลง อย่างไรก็ดีค่ะ เขายอมรับว่าการที่เฟดเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอาจจะส่งผลให้เศรษฐกิจสหรัฐเข้าสู่ภาวะถดถอย ส่วนในฝั่งของสัญญาณน้ำมันดิบเวสตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงแต่ระดับต่ำสุดในรอบ หก สัปดาห์ในวันพุธค่ะ ลบไป สามเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งร้อยหกดอลลาร์สิบเก้าเซนต์ต่อบาร์เรล เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่าการที่เฟดเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจะส่งผลให้เศรษฐกิจสหรัฐเข้าสู่ภาวะถดถอยและฉุด demand น้ำมันชะลอตัวลง ส่วนทางฝั่งของเบรนท์เองค่ะ ลบไป สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดดอลลาร์เจ็ดสิบสี่เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนทางฝั่งของสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันพุธค่ะ หลังจากที่คุณเจอโรมพาวเวลประธานเฟดกล่าวยืนยันต่อสภาคองเกรสว่าเฟดจะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อให้ชะลอตัวลง สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนสิงหาคมลบไป ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปดดอลลาร์สี่สิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ว่าทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ